เปิดวงจรปิดห้องน้องโยโกะก่อนเสียชีวิตย้อนไทม์ไลน์ข้อมูลแฟนหนุ่มขัดแย้ง กรณีคดีน้องโยโกะพริตตี้เงินล้านเสียชีวิตเหตุเกิดที่ห้องพักชั้นหกคอนโดแห่งหนึ่ง ย่านเอกมัย โดยมีการเปิดกล้องวงจรปิดห้องน้องโยโกะก่อนเจอเสียชีวิต พบว่าเจ้าตัวได้กดลิฟต์ขึ้นคอนโดเดินกลับเข้าห้อง หลังออกไปกับแฟนหนุ่มพร้อมเปิดไทม์ไลน์ น้องโยโกะย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม หกสิบหก ด้านแม่น้องโยโกะ ไม่ปักใจเชื่อว่าลูกจะทำร้ายตัว จี้ตำรวจเองสอบสวนแฟนหนุ่มของน้องโยโกะ เชื่อว่าต้องรู้อะไรมากกว่านี้ ไทม์ไลน์น้องโยโกะวันที่ สามสิบ ตุลาคม หกสิบหก ผู้ตายไปทานอาหารที่บ้านของเพื่อน โดยออกจากห้องพักเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที โดยแฟนหนุ่มคนดังกล่าวมารับมีหลักฐานการคุย โยโกะพิมพ์ว่ากำลังลงไปและอยู่ที่งานเลี้ยงกับแฟนจนถึงเวลาตีสองซึ่งวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม จากนั้นผู้ชายคนดังกล่าวมาส่งโยโกะตอนเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมตอน หกโมงเช้าสี่สิบสามนาทีขึ้นไปห้องเจ็ด โมงกว่าๆหลังจากขึ้นห้องโยโกะคุยแชทกับแฟนคนดังกล่าวถึง สิบเอ็ด โมง หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยจากนั้นเมื่อตอนเวลาตีสองสี่สิบหกนาทีของคืนเดียวกันเชื่อมต่อไปเป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แฟนหนุ่มมานั่งรอที่ล็อบบี้คอนโด ระหว่างนี้แฟนหนุ่มอ้างว่ามีการติดต่อไปหาโยโกะ แต่จากหลักฐานในมือถือไม่มีการโทรหากันญาติตั้งข้อสงสัยว่าทำไมแฟนถึงไม่โทรหาโยโกะ ในเมื่อติดต่อไม่ได้แฟนอ้างว่าไม่สามารถขึ้นไปบนห้องได้จึงนั่งรออยู่ที่ล็อบบี้ จนกระทั่งช่วงเวลาตีสามสี่สิบเจ็ดนาทีก็ออกไปจากคอนโด จนกระทั่งเวลาสามทุ่มญาติของโยโกะทราบเรื่องจากหลานของแม่โยโกะเนื่องจากแฟนได้ส่งไดเรกไอจี ไปหาหลานเพื่อบอกให้หลานไปดูโยโกะในห้องโดยที่มีการบอกรหัสและวิธีการขึ้นห้อง ซึ่งจะขัดแย้งกับข้อมูลที่แฟนบอกว่าไม่สามารถขึ้นไปบนห้องได้และวันที่พบศพ แฟนคนนี้ก็เป็นคนเปิดห้องพาทุกคนเข้าไปในห้องเอง นอกจากนี้ยังมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดอีกว่าเมื่อช่วงที่แฟนนั่งคอยดูที่ล็อบบี้ เวลาของกล้องวงจรปิดที่อยู่หน้าของน้องโยโกะมีการกระโดดของเวลาจากเที่ยงคืนห้าสิบห้าไปเป็นตีสองห้าสิบสี่ แล้วตีสามสี่สิบแปดนาทีไม่ต่อเนื่องกันญาติเกิดความสงสัยว่าทำไมเวลาถึงกระโดดไปมาและกระโดดในช่วงเวลาที่แฟนคนนี้นั่งรอที่คอนโด โดยไม่รู้ว่าช่วงเวลาที่กระโดดนั้นมีใครขึ้นไปทำอะไรที่ห้องโยโกะหรือไม่ จากนั้นแฟนหนุ่มเข้าไปเห็นศพของโยโกะเมื่อคืนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที แฟนหนุ่มมีการร้องไห้ระงมและพูดว่าไม่มีสัญญาณอะไรมาก่อนเลยครับหลังจากนี้แฟนหนุ่มเป็นคนโทรหาตำรวจ สน.คลองตันหลังจากนั้นตำรวจเข้ามาที่จุดเกิดเหตุซึ่งการตายผิดธรรมชาติ ต้องมีโป๊ตมาร่วมตรวจสอบด้วยแต่วันที่เกิดเหตุไม่มีพอถอเข้ามาตรวจสอบ ด้านนางทันพัฒน์สหัสทัศพงษ์แม่น้องโยโกะเผยว่าไม่ปักใจเชื่อว่าลูกจะทำร้ายตัวเอง โดยลูกอย่างร่าเริงแล้วคุยกันปกติ โดยก่อนหน้านี้อยากไปทานข้าวด้วยกันและยังวางแผนอนาคตด้วยกัน โดยก่อนหน้านี้ยังมีการคุยโทรศัพท์กับน้องก่อนเสียชีวิต โดยยังคุยกันปกติโดยตัวน้องไม่มีปัญหาอะไรเท่าที่ทราบน้องนั้นมีแฟนอยู่หนึ่งคน แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นใครเพียงแต่ส่งรูปถ่ายให้แม่ดูในส่วนที่แฟนของน้องมีครอบครัวอยู่แล้ว โดยตัวน้องไม่ทราบในส่วนที่ว่าในกระเพาะของน้องมีแค่กาแฟและสารไซยาไนด์เพียงเท่านั้นไม่มียาสิบเม็ดตามที่กล่าวอ้าง โดยในจุดที่เกิดเหตุที่แม่ไปเจอร่างของน้องอยู่บนที่นอนไม่มีรอยยับผ้าปูที่นอนปูอย่างเป็นระเบียบ ซึ่งมันไม่ใช่ถ้าเป็นคนที่กินยาฆ่าตัวตายต้องมีการดิ้นรนทุรันทุรายบ้างผ้าห่มต้องไม่เรียบร้อย สิ่งที่มุ่งหวังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือการสอบสวนแฟนหนุ่ม ซึ่งแม่เชื่อว่าแฟนของน้องต้องรู้อะไรมากกว่านี้ ในส่วนที่ตำรวจเรียกพบแม่ก็พร้อมไปให้ปากคำ โดยไซยาไนด์ที่พบทำไมถึงใส่ถุงซิปแล้วเอาไปไว้ในตู้เซฟซึ่งมันผิดวิสัยของคนฆ่าตัวตาย ในส่วนการฌาปนกิจร่างน้องคงต้องรอจนกว่าคดีจะคลี่คลาย ในส่วนของผลการชันสูตรของโรงพยาบาลตำรวจตอนนี้ยังไม่ได้รับแจ้ง